จงโบยบินไปให้สูงด้วยปีกที่เปล่งประกายของเรา
คอนเทนต์อะไรที่มีคุณนั่งอยู่ตรงนี้
คอนเทนต์จงโบยบินไปให้สูงด้วยปีกที่เปล่ง
เออ คอนเทนต์ที่มีคุณนั่งอยู่คนเดียวแล้วมีเนื้อเพลงอยู่ต่อหน้า
นั่นก็คือ
นั่นก็คือ
คุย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 เพลง <laughs> โอ้ยลองแปลลองร้องอีกแล้วครับพี่น้องครับ
เอ
เป็นคอนเทนต์ที่ใช้เวลาในการทำนานนะครับเราก็ทำได้เพื่อผู้ชมทุกคนเพลงที่เราจะมาลองแปลลองร้องกันในวันนี้เพลงประกอบอนิเมะ Haikyuu นะครับชื่อเพลงว่า Fly High
อยากรู้ก่อนว่าจริงๆแล้วปกติพี่ส่งดูอนิเมะไหม
พี่ก็ดูแต่พี่ก็ดูแบบดูอนิเมะ mass mass อย่างเงี้ยอีคิวซังโดเรมอนอะไรอย่างงี้นะปะ
อนิเมะ ก็ถือว่าเป็นนะเป็นเป็นอนิเมะเออ
เออก็อนิเมะป่ะเออนั่นแหละซังโดเรมอน
แล้วถ้าเรื่องที่คิดว่าแบบอาจจะไม่ได้อยู่ตามกระแสหลักมาก
ก็พี่นักดนตรีใช่ไหมพี่ก็จะดูแบบเบค
อ๋อ
อ่า
มันเป็นเกี่ยวกับอะไรอ่ะ
ก็เป็นเกี่ยวกับนักดนตรีที่แบบเปิดตามฝันแบบวัยรุ่นที่แบบรวมวงกันกับเพื่อนอะไรเงี้ยหลังๆพี่ก็จะดูแบบดูตาม Netflix คิมิสึโนยายบะฮันมะบากิอะไรเงี้ย
พี่เป็นสายดูหรือเป็นสายอ่าน
สายดูไม่ค่อยชอบอ่านหนังสือหนังสืออะ
ก็ดูได้อยู่
แต่ดูได้อยู่
แต่ว่าพอพูดถึงไฮคิวทีนี้มันเป็นอนิเมะสายกีฬา
Haikyuu เนี่ยเขาบอกว่ามันเป็นเป็นอนิเมะเกี่ยวกับวอลเลย์บอลที่ดีที่สุดเรื่องหนึ่งเลยขอ respect คนทำดนตรีเป็นไม่ว่าจะเป็นเพลงธีมหรือเพลงอะไรที่เกี่ยวกับอนิเมะนะคือแบบทุกคนแม่งแบบเก่งมากๆเลยนะตั้งแต่พี่ลองแปลลองร้องคิมิสึโนยาบะแล้วพี่รู้สึกว่าหมายถึงตอนเราดูอนิเมะเราก็ไม่ได้คิดอะไรเนาะพอเรามาดู detail เพลงมันจริงๆอ่ะเอาเรื่องทุกเพลงเลยอ่ะด้วยสมมติโอเค nature พี่อาจจะมีความร็อกนิดๆอะไรเงี้ยพี่ก็จะรู้สึกว่าดนตรีร็อกที่อยู่ในอนิเมะเหมือนเรื่องวันพันอย่างเงี้ยโห เราดูการ์ตูนสนุกนะแล้วเรามาฟังเพลงเงี้ยมันจะแบบว่า มันแบบ detail มันเยอะมากอ่ะจริงๆแล้วอ่ะหมายถึงว่าตัว detail เพลงมันเยอะมากสำหรับนักดนตรีจะรู้สึกทึ่งมากเหมือนไม่ได้มาทำมาแค่ประกอบอนิเมะเฉยๆอ่ะมันเหมือนแบบเหมือนมี skill มีอะไรต่างๆมาด้วยอะไรเงี้ยซึ่งจริงอ่ะพี่อยากจะแนะนำพี่เคยดูอนิเมะเรื่องนึงแต่เป็นหนังนะตอนยาวชื่อ Drifting Home อยู่ใน Netflix อะไรเงี้ยแหละเพลงดีมากจะมีความแบบฟังลาตินอะไรไม่รู้อยู่ในนั้นน่ะแล้วแบบโห skill มาก skill มากเพลงดีมาก Drifting Home เพลงประกอบดีทุกเพลงลองไปฟังดู
君の吸い込んだ空気で消えてしまいそうです。
อ่ะ Fly High ดีกว่า
飛べ Fly high 汗と血と涙で全部を切っ去って飛べ Fly。
โอ้ย
รู้สึกอยากลองแล้ว
อืมไม่ต้องพูดเออโอเคเป็น category ของเพลงร็อกนะครับแล้วก็ชอบความแบบเล่นตามนี่แต่แบบถ้าสับกีตาร์นี่ skill ไม่ดีนี่สับไม่ทันนะนะกับท่อนที่ก่อนที่จะเข้า hook ฮะเตจำเตเดตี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 โอ้อันนั้นโหดมากอันนั้นโหดมากแล้วเหมือนคอร์ดเนี่ยเปลี่ยนตลอดเวลาเดี๋ยวเราเราลองลองคอร์ดดูก่อนนะฮะ
เป็นท่านี้ทุกรอบเลย
ไหนก็ออกมาเพราะเลย
อยากโวยคอร์ดอยู่ในคีย์ E นะครับแต่ผมไม่แน่ใจว่ามันเหมือนแบบว่า ท่อน verse กับท่อน hook อะมันเหมือนคนละคีย์นะไม่รู้ใช่หรือเปล่าครับบอกด้วยเราได้คอร์ดละเดี๋ยวเรามาดูว่าเนื้อหาของเพลงเราพูดถึงอะไรเขามีไหมมีเขามีข้อมูลบ้าง
Fly High ก็คือการบินขึ้นไป feel เหมือนการเล่นวอลเลย์บอลอ่ะมันก็คือการกระโดดเพื่อตบลูกแบบบินขึ้นที่สูงอะไรอย่างงี้
อ๋อพี่อ่านเนื้อเพลงแล้วเหมือนกับว่าเป็นเพลงเหมือนแบบ cheer up เนาะบินไปเลยบินไปด้วยปีกของเราที่เราฝ่าฟันมาตอนนี้อะไรที่ไม่ดีให้ทิ้งไว้ข้างหลังพี่ชอบตรงนี้มากเลยเจ้าลูกนกที่เต็มไปด้วยบาดแผลจ้องมองไปยังท้องฟ้าแม้ว่าพวกที่บินอยู่ต่ำๆจะหัวเราะเยาะมันเหมือนแบบมันเป็นการเปรียบเปยว่าถ้าเราคือนกตัวหนึ่งเรากำลังจะหัดบินแต่ว่ามันบินไม่ได้เพราะว่าเรามีเรามีแผลเราเจ็บเราแบบเราฝ่าฟันมากว่าเราจะได้มีชีวิตรอดให้เป็นลูกนกได้เนี่ยมีความฝันว่าสักวันหนึ่งฉันจะบินไปบนท้องฟ้าให้ได้ฉันจะ fly fly ด้วยหัวใจปีกที่แสนประกาย อ่ะเราลองเราลองแปลกันดูก่อนแล้วกันนะครับ วิ่งออกไปแม้ว่าจะมีลมต้านสักแค่ไหน
อ่าแปลเสร็จแล้วเป็นยังไงคะ
ด้วยความรวดเร็วรวดเร็ว
เก่งอ่ะ
พอนะถ้าใครไม่ขอเพลงอะไรก็จะไม่ทำเลยนะเราใช้เวลาเยอะ
เราจะทำก็ต่อเมื่อ
มีคนขอเยอะๆเอางี้ไหมถ้ามีใครขอแบบตรงกันแบบร้อยคอมเมนต์ขึ้นไปเราทำ
มีคนขอเยอะจริงๆในเพลงนั้นๆเนาะ ไม่งั้นลองแปลจะถูกเก็บไว้ก่อน
เก็บไว้เก็บไว้ก่อนดีกว่า สมองกูจะระเบิดอยู่แล้วเนี่ยประมาณนี้เดี๋ยวเราไปฟังเพลงเต็มกันเลยครับขอบคุณทุกคนที่ดูถึงตรงนี้นะถ้าเกิดว่าผิดพลาดประการใดหรือว่าผมอาจจะสื่อสารผิดไปต้องขออภัยมาที่นี่นะครับขอโทษครับ
ใครอยากขาย Haikyuu ในมุมไหนก็มาฝากที่คอมเมนต์กันได้นะคะ
ใช่ใช่เดี๋ยวผมจะกลับไปดูละเห็นน้องบอกว่าดีมากมี movie ด้วยใช่ไหมช่วงนี้อ่าใครชอบดูวอลเลย์บอลก็อย่าลืมไปดู
ใช่
Haikyuu ด้วยนะครับขอบคุณนะครับแล้วก็ขอโทษล่วงหน้าด้วยนะครับขอบคุณครั บ
เลิกมอบเลิกมอบ
ไปฟังเพลงเต็มกันเลย
เอ้ย
ฉันจะ fly high ด้วยหัวใจหนึ่งปีกที่แสนประกายที่อาบด้วยเหงื่อด้วยแรงใจที่มันเสียจะทิ้งไปข้างหลังและฉันจะ fly ฉันจะ fly ไปถึงวันนั้นที่วาดเอาไว้ ลูกนกตัวหนึ่งที่มันบาดเจ็บทั่วร่างกายเขาเฝ้ามองบนฟ้าที่แสนไกล นกที่บินได้ก็คอยมองดูและหัวเราะลูกนกที่ไม่บินและนั้นคิดจะไปให้สุดขอบฟ้า ตั้งใจปล่อยวางใช้ใจนำทางแล้ววิ่งออกไปแม้ว่าจะมีลมต้านสักแค่ไหน ฉันจะ fly high ด้วยหัวใจหนึ่งปีกที่แสนประกายที่อาบด้วยเหงื่อด้วยแรงใจปีกนั้นจะพาเธอไปตามใจที่เธอต้องการจงเผยพลังสัญชาตญาณเผยความคมของเล็บและเขี้ยวของเธอลำบากยังไงก็ต้องเจอจนกว่าจะถึงคำว่าฝันให้ฉันได้บินฉันจะ fly ฉันจะ fly จะไปถึงวันนั้นที่วาดเอาไว้
เริ่มก็จะ speed เลย
อ่างั้นกูทำ speed ได้ไหม เปลี่ยนแปลงตัวเองในหนึ่งปีนะฮะ
ฝึกเล่นกีตาร์ในเวลาหนึ่งปี